สามสองด้วยนี่ นมไหมคะก็สามสอง สวดมาก เอางัดเข้าไปดูสิ เมื่อกี้ไม่มีเฮียอะไรเลยค่ะ คุณว่าตุ่มยุงกัดใส่แล้วคุณนึกว่าเตนทั้งลังมาลุมตอดหัวนมไหมคะดูมากว้า สวดขนาดสูสวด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 แต่ก็หีกูอีกโอ้คุณว่าหีกูใหญ่หีกูสวดแล้วยังมาสวดถอนนนนมเด้อค่ะเด้อโอ้ยถ้าใส่สายสิปานใดคะถ้าใส่สายหันนี่คือโกยแบบสุดฤทธิ์เลยนะ ดู ป๊าดสูนี่ขนาดไม่ได้ใส่สายนะ นี่คือโกยสุดฤทธิ์แล้ว โกยประมาณสามสี่รอบ ดูสิ ดูข้างๆเขาสิ โอ้ใครไม่ชอบสวดมากๆก็โกยนมจัดนมเราเอานะคะ หรือว่าใครไม่ชอบเป็นร่องชิดเลย ก็ไม่ต้องโกยนม แค่จัดเสื้อในให้ชิดก็พอเนี่ย ถ้าใส่สายสุเจ้า ถ้าใส่สาย โอ้ยโคตรมิมถ้าใส่สายก็สิสพีแล้วปาติโถโคตรพอโคตรแมวเอ้ย โอ้ยได้ในสองตัวเหมือนสองตัวในตัวเดียวอะเพราะว่าเราจะใส่แบบใส่สายนี้ได้นานได้นานจนกว่ามันจะฉีกมันจะขาดออกจากกันนะคะ ถ้าใส่แบบใส่สาย ถ้าใส่แบบถอดสายได้นานหนึ่งถึงสามปีนะ ใส่สามสองถอดสายนะจ๊ะ ดูมากจะกระโดดให้ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้กระโดดบักสูงด้วยค่ะด้วยคุณพอคุณเมียจะเอ้ยดู ชิดเหมือนเดิมเสื้อในก็ชิดนมข้างที่เล็กกว่าก็ชิดเหมือนเดิม ไม่มีข้างไหนที่อ้าวเลย ผู้หญิงทุกคนนะคะ จะมีนมข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าใครจะหาอะไรจะอะไรก็ช่างจัดนมข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่อยู่แล้วไม่มีใครนมเท่ากันอยู่ที่ว่าใครที่แบบเป็นคุณแม่ลูกอ่อนอาจจะแบบนมลูกค้าคนหนึ่งแม่ค้านมไม่เท่ากัน นมไม่เท่ากันมากไหมคะข้างหนึ่งสามสองข้างหนึ่งสามหกค่ะกูตายกูสิเห็นอะไร <laughs> มันห่างกันมากอะถ้าใส่ไปนมข้างสามสองมันก็จะ up ขึ้นมาประมาณนี้เนาะถ้าใส่สามสองเนาะ เนี่ยแม่ค้าก็ดมสามสองถ้าใส่แล้วมันก็จะ up ขึ้นมาประมาณนี้แล้วนมข้างที่สามหกล่ะ ลูกค้าคิดดูมันจะ up ไปขนาดไหน ซึ่ง มันยังไงอะ ไม่รู้จะแก้วิธีนี้ไม่ได้แน่นอนนะมันต้องมันต้องต่างกันมากๆอยู่แล้วเนาะถ้าใส่เข้าไปมันยิ่ง up ขึ้นแบบขึ้นเยอะๆอะ นี่คือนมสามสองใส่สามหกนะเฮ้ยพูดผิดนี่คือนมสามสองใส่สามสองค่ะพูดผิดค่ะ ตอนนี้ใส่สามสองอยู่นะจ๊ะ อ่ะอันนี้สิเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งเด้อ แบบเบิ่งแบบนี้เด้อลูกค้าลองใส่เสื้อในฟองน้ำทั่วไปแล้วถอดสายแล้วโกยนมแล้วลองทำแบบนี้ดู ดึงดึงดึงขอบเสื้อในออกมาแบบนี้ ดูนะ ดูเขากลับไปชิดเหมือนเดิม จะดึงให้ดูสิบครั้งเลยนะ เมื่อกี้หนึ่งแล้วสอง สามสี่ห้า หกนี่ดึงออกมาเลยเนี่ยหก เจ็ด แปด สิบมาดูเป็นยังไง ชิดเรียบเหมือนเดิม ลูกค้าถ้าไม่เชื่อลูกค้าลองหยิบเสื้อในฟองน้ำของตัวเองอยู่ในตู้เสื้อผ้ามาลองใส่แล้วใส่แบบถอดสาย แล้วทำแบบแม่ค้าที่ทำเมื่อกี้มันจะเป็นยังไง นี่คือไม่ได้เป็นกาวนะคะ เป็นเสื้อในฟองน้ำนะคะ เห็นไหมเขาเด้งกลับไปชิดเหมือนเดิมสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เนี่ย ดึงออกมายี่สิบครั้งค่ะทุกคน ชิดเรียบเหมือนเดิมไม่อ้าออกเลยนะจ๊ะเห็นไหม